สวัสดีครับ ลุงโจสมุนไพรโจฮักนะสารคาม พร้อมด้วยช่องป๋าจุ๋ยคนสารคาม ช่องนายรักต้นไม้ช่องทองเอกไทยเดนมาร์กท่านผู้ชม วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของ แฟนคลับท่านหนึ่งท่านผู้ชม และก็เป็นคนที่ผมดูแลและก็บำบัด ในการส่งชาสมุนไพรหินฟ้าแลบในสูตรพิเศษและก็สูตรพื้นฐาน ท่านผู้ชมทราบไหมว่าคนเราเนี่ยจะทุกข์จะสุขยังไง ก็บ่งบอกไปถึงการแสดงออกทางสีหน้า ใบหน้า ใบหน้าเกลี้ยงเกลา ด้วยสมุนไพรชาบำบัดหินฟ้าแลบนะท่านผู้ชม ในสูตรพิเศษซึ่งมีหลาย ๆ สมุนไพรที่อยู่ในนั้นด้วย และก็สูตรพื้นฐานด้วยท่านผู้ชมในการที่ พี่วันนะครับ แล้วก็พี่ภูได้ทำการ ดื่มนะครับ เป็นเวลา1 ปีที่รอคอยสำหรับในการที่จะมาฟื้นฟูเกี่ยวกับ ผิวของเรา เกี่ยวกับเลือดลมไหลเวียนได้สะดวก และก็ที่สำคัญนะท่านผู้ชม แสดงออกที่ใบหน้า วันนี้โจก็จะมีสมุนไพรมาบอก และนะครับ ใบหน้าของเขาเนี่ยมันบ่งบอกเลยท่านผู้ชมว่า คนเรา มันมีความสุขนะครับ มันมีความสุข มันมีความทุกข์อะไรก็แล้วแต่มันจะบ่งบอกถึงใบหน้า ใบหน้าเกลี้ยงเกลาเพราะเราใช้สมุนไพรในการบำบัด ภายในท่านผู้ชม เอาละนะครับ ทีนี้นะครับเรื่องของ รูปภาพของพี่วันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นภาพวิดีโอหรือเป็นภาพนิ่งก็แล้วแต่นะครับ คือเรื่องนี้เรื่องใบหน้าเกลี้ยงเกลาเนี่ยโจไม่เคยที่จะ ค่อยได้พูดเท่าไหร่ นะครับ แต่มีแต่พูดถึงเรื่องของผิวหนัง นะครับ ผิวหนังชั้นหนังกำพร้า ชั้นหนังแท้ ชั้นหนังไขมัน นะครับ ในการพูดคุย ของเรามากกว่าท่านผู้ชม และในการที่เรามาช่วยสมุนไพรในการที่บำบัด ภายใน เลือดลมไหลเวียนดี ใบหน้าเกลี้ยงเกลา นะครับ ใบหน้าเปลี่ยนชีวิต นะครับ ไม่ใช่หมอดูนะท่านผู้ชม และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ในการที่เราจะต้องมาพูดกันเกี่ยวกับนะครับ ใบหน้าของพี่วันนี่แหละนะครับ ก่อนกินชาเป็นอย่างไร หลังกินชาเป็นอย่างไร ผมก็จะมีภาพแม้แต่วิดีโออะไรต่างๆ คือพี่วันเนี่ยเขาเป็นโรคเบาหวานความดันไขมันเส้นเลือดตีบ แม้แต่ไตระยะ4นะท่านผู้ชม และอีกอย่างหนึ่งที่ลืมไม่ได้คือนอนติดเตียง นะครับ และก็โอ้หลายอย่างเลยนะครับว่าเขาไปรักษาที่ไหนๆบ้าง มีมากมายหลายที่ แต่นะครับในการที่เรามารู้จักกันกับโจเนี่ย โจก็ได้สมุนไพรในการที่ช่วยพี่วันมาตลอดเลยนะครับ และก็บำบัดแล้วก็คุยทุกสุข กันมาตลอดพี่เขาก็จะส่งภาพไปเรื่อยๆ จนผมวันนี้นะครับ 1 ปีเต็มๆท่านผู้ชม1 ปี เริ่มจะ1 เดือนแล้วในการที่1 ปีที่รอคอยในการทำเกี่ยวกับ เรื่องของเลือดลมไหลเวียนดี เลือดลมไหลเวียนได้สะดวกนะครับเลือดสะอาดขึ้นเลือดมันโฟขึ้นท่านผู้ชมและบ่งบอกไปถึงใบหน้านะครับใบหน้าเกลี้ยงเกลาเลยใบหน้าเปลี่ยนชีวิตเอาละนะครับอันนี้ผมก็จะให้ แฟนคลับนะครับดูใบหน้าของพี่วันนะครับไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับมีภาพถ่ายแล้วก็ทั้งวิดีโอด้วยเอาท่านผู้ชมเรามาทราบเกี่ยวกับเรื่องของ ชั้นผิวหนังก่อนดีกว่า นะครับ ทำไมใบหน้าของพี่วัน ทำไมเลือดลมของพี่วัน ทำไมในระบบต่างๆในร่างกายทุกอวัยวะของพี่วันดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันไขมันเส้นเลือดตีบ แม้แต่ไตท่านผู้ชม คนที่เป็นโรคไตอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีไขมันที่มากมายเนี่ยมาจากพฤติกรรมการกินและที่สำคัญเป็นโรคไตเนี่ยผิวคนเราเนี่ยคนที่ป่วยเป็นโรคไตนะมันจะมีโรคความดันโลหิตสูงด้วยและจะทำให้นะครับใบหน้านี้ดำคล้ำไม่ค่อยเป็นสีผิวคนน่ะเอาพูดง่ายๆ ไม่ค่อยเป็นสีผิว ตูดเด็กนะ คือใบหน้ายังกระตูดเด็กเลยเดี๋ยวนี้นะแล้วทีนี้ท่านผู้ชมเอาละนะครับเรามาทราบกันก่อนดีกว่าว่า ชั้นผิวหนังของคนเราเนี่ยทำไมโจต้องพูดสิครับ ชั้นผิวหนังของคนเราเนี่ย มันมีอยู่3ชั้นหลักๆแต่ชั้นละเอียดต่างๆโจจะไม่คุยนะเอา3ชั้นหลักๆก่อน ชั้นแรก ชั้นผิวหนังกำพร้าชั้นผิวหนังกำพร้าเนี่ย มันจะประกอบด้วยเม็ดสีผิวเมลานินท่านผู้ชมเม็ดสีผิวเมลานินเนี่ยนะครับ ก็คือผิวด้านนอกของเราก็คือนี่เขาเรียกว่าผิวหนังกำพร้า ผิวหนังกำพร้าเนี่ยครับมันจะโดนทั้งแสงแดดแสงอุลตราแสง UV ต่างๆมากมายท่านผู้ชมและนะครับ เป็นชั้นสีผิวเนี่ยที่มันปกป้องผิวของเรานะชั้นผิวนอกเนี่ยผิวหนังกำพร้าเนี่ยนะครับตามภาพเลย มันมีคุณสมบัติก็คือนะครับปกป้องผิวปกป้อง ก็คือรูเหงื่อของเราปกป้องการสูญเสียของเหงื่อ ปกป้องเชื้อโรค อาจจะเป็นเชื้อแบคทีเรีย หรือแม้แต่การสูญเสียของน้ำอย่างที่โจพูดไปนี่แหละท่านผู้ชมในการ ดูแลผิวด้านนอกของเรานะครับผิวใบหน้าอะไรต่างๆนะครับในร่างกายเลย และนะครับ ที่สำคัญท่านผู้ชม ผิวหนังชั้นกำพร้าเนี่ย มันจะมีความแตกต่าง ไม่ว่าจะเป็นบุคคลก็คือ แต่ละเชื้อชาตินะครับอย่างฝรั่งก็จะเป็นสีผิวอีกอย่างหนึ่งนะครับ แต่ที่สำคัญท่านผู้ชมก็คือว่า ชั้นผิวหนังชั้นกำพร้าเนี่ยผิวหนังชั้นกำพร้าเนี่ย เขาจะไม่มีหลอดเลือด นะครับ จะไม่มีหลอดเลือดจะไม่มี ต่อมต่างๆเลยนอกจากนะครับนอกจากไขมัน นะครับ นอกจากไขมันและก็รูขุมขน ที่เรามองเห็นด้วยสายตานะครับรูเหงื่อรูขุมขนแค่นั้นเองนะครับที่เห็นนะ เอาละนะครับชั้นต่อไปเขาเรียกว่าชั้นผิวหนังแท้ชั้นผิวหนังแท้นะท่านผู้ชม คือผิวคนเราเนี่ยเวลาทาครีมปุ๊บมันก็จะซึมซาบปุ๊บลงไปเพราะว่าประกอบด้วยนะครับ ประกอบด้วยคอลลาเจนและอิลาสติกท่านผู้ชมอันนี้นะครับมันจะให้ความอ่อนโยนทางผิวหนังของเรา นะครับไม่ว่าผิวหนังของเราจะโดนอะไรไปเราก็แล้วแต่นะครับ อันนี้มันก็จะมีต่อมประกอบไปด้วยต่อมน้ำเหลือง ต่อมรูขุมขนรูขนนะครับรูเส้นผม แม้แต่ต่อมรับประสาทรับความรู้สึกเวลาเราทาครีมเข้าไปมันจะเย็นวาบลงไปเลย เพราะฉะนั้นนะครับชั้นนี้จะมีความสำคัญมากในการที่นะครับมีหลอดเลือดต่างๆมีกล้ามเนื้อ มีเส้นประสาทต่างๆท่านผู้ชม และนะครับมีไขมันมีหลอดเลือดต่างๆที่อยู่ใน ชั้น ผิวหนังชั้นหนังแท้ นะครับมันมีความอ่อนโยนมีความกระชับต่างๆมากมายเพราะว่าประกอบไปด้วยคอลลาเจนและอิลาสติก นะครับเอาท่านผู้ชมชั้นต่อไปเขาเรียกว่า ชั้นไขมันชั้นไขมันเนี่ยประกอบไปด้วยโปรตีนคอลลาเจนนะครับ ก็ท่านผู้ชมทราบไหมว่ามันชั้นนี้จะเปรียบ เป็น เบาะรับแรงกระแทกซึ่งเก็บกักพลังงานในการที่จะปลดปล่อยพลังงานต่างๆท่านผู้ชมและเปรียบเสมือนเบาะแรงเบาะกันแรงกระแทกเนี่ยท่านผู้ชมเพราะว่ามันใกล้ถึงกระดูกแล้วชั้นนี้นะครับจะประกอบไปด้วย ไขมันนะครับเป็นส่วนมากต่อมไขมันนี้เยอะมากมายหลอดเลือดและก็ประกอบด้วยนะครับเส้นเลือดต่างๆ ที่อยู่ในชั้นของไขมันนี้นะครับ ชั้นนี้จะรองรับแรงกระแทกเพราะว่าก่อนจะถึงกระดูกท่านผู้ชมเวลาเราเตะปุ๊บ เตะกันเนี่ยนะครับ มันจะมีความยืดหยุ่นเพราะมีชั้นไขมันอยู่แล้วนะครับนี่แหละท่านผู้ชม โปรตีนคอลลาเจนนะครับ ก่อนที่จะถึงกระดูกของเรานั่นแหละ ชั้นนี้ท่านผู้ชมทราบไหมว่า มันมีความสำคัญมากมายขนาดไหน ถ้าคนเราเนี่ยนะครับมันคือชั้นแต่ละชั้นมันก็จะประกอบไปด้วยเส้นเลือดต่างๆที่มากมายชั้นไขมันด้วยนะครับมีไขมันต่อมไขมัน เส้นประสาทต่างๆ แม้แต่นะครับหลอดเลือดต่างๆท่านผู้ชมอันนี้มันจะเดินวนเวียนอยู่ในชั้นของเราเวลาเราขูดออกเราจะเห็น กระดูกเลยเพราะฉะนั้นชั้นเนื้อพวกนี้นะครับชั้นไม่ว่าจะเป็นชั้นผิวหนังกำพร้าชั้นผิวหนังแท้ชั้นผิวหนังชั้นไขมันเนี่ยนะครับ ใบหน้าของคนเราก็มีชั้นผิวหนังพวกนี้ประกอบอยู่ด้วย จะทำให้ใบหน้าเกลี้ยงเกลานะครับเพราะว่ามันช่วยไปปรับน้ำเหลืองปรับเลือด ให้สะอาดขึ้น และทำให้ร่างกายของคนนั้นดีขึ้น ไม่มีความวิตกกังวลใดๆนะครับคือคนเราจะร่ำจะรวยนะครับจะจนยากดีมีจนยังไงก็แล้วแต่นะครับ ใบหน้าเนี่ยมันก็บ่งบอกอยู่แล้วท่านผู้ชมว่ามีเงินหรือไม่มีเงิน และนะครับอีกที่สำคัญไม่มีเงินแต่สุขภาพดีเพราะเขาใช้สมุนไพรชาบำบัดหินฟ้าแลบทั้งสูตรพิเศษและก็สูตรพื้นฐานในการปรับเลือดปรับน้ำเหลืองนะครับเอาพูดง่ายๆเรื่องของพี่วันเนี่ยถ้าเปรียบแล้วแต่ก่อนพี่วันนอนติดเตียงนะครับนอนติดเตียงก็เหมือน คนเราที่ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับไม่ได้ช่วยตัวเองได้เลยก็เหมือนเราอยู่ขั้นบันไดขั้นแรกๆเลยที่เราจะขึ้นมาจะไต่ขึ้นมาเนี่ยมันขั้นที่สองขั้นที่สาม จนมาถึงชั้นบนบ้านอาจจะไปชั้นสองก็ได้นะครับ พี่วันเขาไม่สามารถที่จะไปถึงได้ หลังจากที่นะครับ1 ปีในการกินสมุนไพรชาบำบัดหินฟ้าแลบนะครับเรื่องของเบาหวานความดันไขมันแม้แต่ฟื้นฟูไตแม้แต่เส้นเลือดตีบ ท่านผู้ชมชั้นผิวหนังต่างๆพวกนี้นะครับมันช่วยให้เลือดลมและก็น้ำเหลืองของพี่วันเนี่ยดีขึ้นและบ่งบอกไปถึงใบหน้าเกลี้ยงเกลา นะครับใบหน้าเกลี้ยงเกลาแล้วก็ใบหน้าของคนเราเนี่ยบางทีมันเหมือนตูดเด็กเลยนะอายุมันไม่เกี่ยวแล้วท่านผู้ชมเรื่องของใบหน้าเนี่ยนะครับสีสันบนใบหน้าเนี่ยมันบ่งบอก นะครับบ่งบอกว่ามีความสุขมีสารสุข คือหลั่งสารสุขออกมานะท่านผู้ชมนะครับจะหัวเราะหรือจะยิ้มมันเป็นเรื่องของอารมณ์แต่เรื่องของใบหน้าเรื่องของผิวหนังของคนเราเนี่ยมันเป็นส่วนสำคัญมากๆถ้าเราโดนดูดเลือดออกไปเราก็ตายแค่นั้นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นตับเป็นไตเป็นหัวใจนะครับไม่ว่าจะเป็นสมองหยุดการกระทำงานเลยทีนี้ถ้าทุกๆอย่างมันไหลเวียนได้ดีนะท่านผู้ชมก็ทำให้หลับลึกคนหลับลึกคนที่หลับยาก แต่กินชาสมุนไพรแล้วมันหลับลึก นะครับ มันไม่มีอะไรข้างค้างในชีวิตแล้วนะครับ เลือดลมไหลเวียนผ่านไปได้ดีนะครับ การนอนที่ดีที่สุดก็คือในช่วง4 ทุ่มไปถึงตี 2นะครับเขาจะเรียกว่าร่างกายมันจะซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ นะครับ เรากินอาหารตอนมื้อเย็นไม่ต้องมากมายก็ได้ท่านผู้ชม เพราะว่าเรากินแล้วเราก็ไปนอนนะครับ ไม่ได้ไปใช้พลังงานอะไร เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ชาสมุนไพรบำบัดหินฟ้าแลบ ในการที่ทำให้นะครับ พี่วันได้มีชีวิตใหม่ นะครับ มีใบหน้าใหม่ๆเกิดขึ้นมา เพราะว่าเปรียบเทียบใบหน้าก่อนกินและก็หลังกินเป็นอย่างไร ด้วยการใช้สมุนไพรชาบำบัดหินฟ้าแลบสูตรพื้นฐานและก็สูตรพิเศษ ของแท้ต้องโจฮักนะสารคาม โทรติดต่อกับโจเบอร์เนี้ย 0855896623 นะท่านผู้ชม ID Line มาก็ได้นะครับผม ด้วยความปรารถนาดีจากโจฮักนะสารคาม ลุงโจสมุนไพร ช่องป๋าจุ๋ยคนสารคาม ช่องนายรักต้นไม้ ช่องทองเอก ไทยเดนมาร์กท่านผู้ชม น้องสาวอยู่เดนมาร์ก มีความสุขด้วยการที่เราได้ดื่มชาสมุนไพรชาบำบัดหินฟ้าแลบ ใบหน้าเกลี้ยงเกลา เลือดลมไหลเวียนดี ใบหน้าเปลี่ยนชีวิต ช่างงัดแรกเลยครับ สวัสดีครับ ขอบคุณพี่บันมากๆครับผม สิบอกให้